คนนี้ไม่ค่อยสวยเลย โห คนนี้ออกมาเต็ม กินแต่ของแพงๆ ไปเที่ยวทองหล่อด้วย เดี๋ยวดูเราดิ เอาอะไรไปจีบเขาวะเนี่ย ใช้หมองก่อน อืม ผมพอมีทาง
How to หลอกสาวบนเว็บแคมสำหรับหนุ่มบ้านจน ขั้นแรกสร้างบ้านหรูบนกระดานฟิวเจอร์บอร์ดขนาด สอง ตารางเมตร ขั้นที่ สอง จัดองศากล้องให้ดีให้บ้านดูสมจริง ขั้นที่ สาม แต่งชุดที่ดูรวยที่สุด ออกกล้องต้องดูดี
เสร็จพี่แน่นอนคืนเนี้ย
ขั้นที่ สี่ ต้องมีความหื่นในจิตใจ ขั้นที่ ห้า รวบรวมความกล้าแล้วลุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณมันนี่ตัวจริงนี่น่ารักกว่าในรูปนะครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะ
คุณมันนี่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เออคุยกับเพื่อนเรื่อยเปื่อยอะค่ะไม่มีอะไรทำเหมือนกัน
อืม ผมขอแชทด้วยคนนะครับ แล้วนี่คุณมันนี่ชอบกินอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อมันนี่ทานได้ทุกอย่างเลยค่ะแต่ส่วนมากมันนี่ชอบทานขนมค่ะ
ชอบกินรสอะไรเหรอครับเนี่ย
น่าจะกล้วยมากกว่านะคะ
กล้วยบ้านผมก็อร่อยนะครับ พันธุ์ดีด้วย คืนนี้จะไปไหนเหรอครับ
ก็ยังไม่รู้เลยอะค่ะเผื่อว่าจะมีปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ
มาปาร์ตี้บ้านผมครับ บ้านผมสวยครับ มีสระน้ำสามบ่อ เอ้ยสามสระนะครับ มีรถเก๋ง รถมินิ รถเบนซ์ มอเตอร์ไซค์แพงๆมีหมดเลยครับ
แล้วเออบันนี่จะรู้ได้ไงอะคะว่าคุณมีจริงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมขับไปรับนะครับ อาจจะเบรกบ่อยหน่อยนะครับ
มันนี่ว่าเรามาเล่นเกมอะไรดีกันไหมคะ
เกมอะไรดีครับ
อืม ก็อืม เกมถอนทีละชิ้นดีไหมคะ
ได้ครับ เพื่อสาวสวยอย่างคุณ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าตั้งใจดูดีๆนะคะมันที่จะถอนแล้วนะคะ
โอ้ย โอ้ยครับผมตั้งใจดูสุดแล้วครับคุณมันนี่ โอ
อีกนิดนึงนะคะ
้ ย โอ้ยอย่างนี้ก็ได้ครับ โอ้ย อย่างนั้นแหละครับ โอ้ย
บรรเจิดกินข้าว
เฮ้ย ชัดเลย